หากใครรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักการเงินอยากจะตัดกรรมนะครับ ตัดเจ้ากรรมนายเวรขอแนะนำให้มาขอขมากรรมกันเนี่ยนะครับ หรือว่ามาถอนคำสัญญาถอนคำสาบานกันทั้งในอดีตปัจจุบันเนี่ยนะครับ โดยการมาไหว้ขอขมากรรมหลวงพ่อกลักฝิ่นวัดสุทัศน์เทพวรารามนี่เองนะครับ อยู่ตรงข้ามเสาชิงช้านะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็จุดธูปกับเทียนแล้วก็นำไปปักตรงบริเวณที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้นะครับ จากนั้นก็ให้เข้าไปรับบทสวดมนต์เนี่ยนะครับ แล้วก็บทขอขมากรรมจากทางวัดตรงจุดที่ให้บริการของไหว้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะนั่งตรงไหนนะครับเขาจะมีบริเวณจัดไว้ให้ในศาลา หรือถ้าใครไม่สะดวกนั่งพื้นก็มีเก้าอี้นั่งด้านนอกศาลานะครับ แล้วก็ไปนั่งสวดตั้งจิตให้นิ่งสงบนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าบทสวดมีด้วยกัน 4 หน้านะคะทุกคน แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็ให้นำดอกบัวเนี่ยนะครับ ไปใส่ตรงกระถางด้านในศาลาเนี่ยนะครับ แล้วก็นำเงิน 5 บาทเนี่ยไปใส่ไว้ในพานทองด้านหน้าพระพุทธรูปด้วย